สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพบกับรายการ Smart Gold by MTS Gold นะคะ ในช่วงที่ราคาทองคำผันผวนหลุด สองพัน เหรียญลงมาค่ะ ขณะที่ทองคำไทยนะคะ หลุดระดับ สามหมื่น บาทลงมา สถานการณ์ทองคำจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านพบกับนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัท MTS Gold Group ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่าน นักลงทุนในทองคำที่รักทุกท่านครับ ทองคำ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเอกตัวจริงนะครับ แต่เป็นพระเอกที่ค่อนข้าง แกว่งตัวและเล่นบทบู๊เยอะทีเดียว แน่นอนครับ หลายครั้งที่กระโดดขึ้นไปสูงๆ ก็ต้องกระโดดกลับลงมาให้ มีแรงดีดต่อหรือมีพลังงานต่อ ดังนั้น การที่ราคาทองคำดีดกลับขึ้นไป ในช่วงเดือนที่ผ่านมาประมาณสองร้อยเหรียญเนี่ย เราก็เลยเห็นสามวันทำการที่ผ่านมา ตกลงมาเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญทีเดียวเช่นเดียวกัน ฉะนั้น ต้องบอกว่าสภาวะแบบนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือความคาดหมายเท่าไหร่นะเพราะว่า อะไรที่ขึ้นแรงๆก็ย่อมตกกลับมาได้แรงๆ ทองคำขึ้นมาในช่วง เจ็ดเดือนครึ่ง ตอนนี้เข้าเดือนที่แปดครึ่งเดือนแล้ว เจ็ดเดือนครึ่งเนี่ยทองคำขึ้นมาแล้ว ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบเหรียญ หรือขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการที่จะมีบางช่วงหลุดลงมาลึกๆก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็คาดหวังแต่ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่ แล้วก็เห็นว่าพอมันมามันก็มาแบบ สลาตันนะครับหรือ ถ้าในทางศัพท์ทะเลเรียกว่ามาแบบสึนามิถ้าลมก็เป็นทอร์นาโดครับ ก็จะเห็นได้ว่า ทองคำเปลี่ยนบทบาทอย่างรวดเร็ว จากขาขึ้นแล้วก็ปรับฐานลงมา มีคำถามมากมายในหลายๆประเด็นว่า หนึ่ง การปรับฐานแรงๆลงมากว่าเกือบสองร้อยเหรียญเนี่ย เป็นขาลงหรือเปล่า คำตอบก็คือคิดว่าไม่ใช่ขาลง แต่เป็นการแค่ปรับฐาน เหตุผลหลักที่ไม่ใช่ขาลง ก็มีอยู่ ว่า ปัจจัยพื้นฐานที่ขึ้นมาของทองคำตรงนี้เนี่ย ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ หนึ่งเฟดยังคงดอกเบี้ยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าจะศูนย์ไปถึงปีสองสอง อันที่สองเฟดก็ยังยืนยันใช้นโยบาย อัดฉีดเม็ดเงินเข้ามา เป็น คิว อี ซึ่งอัดฉีดเข้ามาโดยตลอดเป็นช่วงๆ ตอนนี้ก็อัดกันเข้ามาแล้วประมาณ เกือบเจ็ดล้านเหรียญ เจ็ดล้านล้านเหรียญไม่ใช่เจ็ดล้านนะ เจ็ดล้านล้าน ก็เป็นปริมาณเงินที่มหาศาล แน่นอนการอัดฉีดเงินเข้ามาอยู่ต่อเนื่องตรงนี้ก็ทำให้ดอลลาร์อ่อน เมื่อดอลลาร์อ่อนก็เป็นปัจจัยเสริมที่จะทำให้ทองคำขึ้น นั่นก็หมายความว่าปัจจัยพื้นฐานของทองคำ ที่ทำให้ขึ้นยังคงมีอยู่ครับ จึงยืนยันว่าแนวโน้มหลักยังไม่เปลี่ยนแปลง คราวนี้ถ้าเรามาดูปัจจัยพื้นฐานรองรับปัจจัยทางด้านเทคนิคล่ะ ปัจจัยเทคนิคก็บอกว่า ราคาที่ร่วงลงมาทางด้านเทคนิคในขณะนี้เนี่ย ก็แค่มาทดสอบ เส้นค่าเฉลี่ย ในระยะกลางแล้วก็เด้งกลับไปได้ คือราคาทองคำทางเทคนิคเนี่ย มีการ ปรับตัวลดลงมา ตามเกณฑ์ Fibonacci Figure คือลดลงมาได้ สี่ระดับนะครับ ก็คือ ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ ราคาทองคำเนี่ย ลงมาที่ระดับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบจะพอดี Fibonacci Figure ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญโดยประมาณ เจ็ดสิบห้า เหรียญ โดยประมาณ แต่ว่า เอ่อ ขออภัย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แต่ว่าราคาที่ร่วงลงมาเมื่อวานเนี่ยลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งแปดเจ็ดห้า ก็เรียกว่า ลงมาบริเวณเส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟโบนัชชีแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปอีก ตอนนี้ก็มาจอดอยู่บริเวณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของไฟโบนัชชีที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญบวกลบ นะครับ เอาละ ตอบคำถามแรกก็คือทิศทางไม่ได้เปลี่ยน แนวโน้มไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าเป็นลักษณะการขายทำกำไร แล้วก็จะเห็นได้ว่า เอส พี ดี อาร์ ก็ขายทำกำไรอย่างหนักมาเหมือนกัน เพราะว่าเป็นผู้ซื้อมาโดยตลอด ปีนี้ เอส พี ดี อาร์ ซื้อ เจ็ดเดือนครึ่ง ซื้อมาแล้วเกือบ สี่ร้อย ตัน นะฮะ ก็ขายออกมา สิบหก ตัน ในช่วง สาม วัน จันทร์อังคารพุธ ห้า ตันบ้าง สี่ ตันบ้าง เก้า ตันนั่งก็ เจ็ดตันบ้างก็ประมาณ สิบหก ตันเศษ ก็เลยทำให้ราคาลง คราวนี้ เราก็มาดูว่า เอ๊ะ ถ้าคิดว่ามันไม่เป็นขาลงแล้ว คำถามส่วนใหญ่ก็คือว่า แล้วมันจะกลับไปที่เดิมไหม หรือยังจะกลับไปที่จุดสูงสุดใหม่ไหม ณ ขณะนี้คำตอบก็คือว่าผมคาดว่า ราคาทองคำน่าจะ อย่างน้อยที่สุดดีดกลับขึ้นไปที่จุดเดิม แล้วก็ยังคิดว่า โอกาสที่จะ ทำไปจุดสูงสุดใหม่ที่บริเวณ สาม หมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำ น่าจะยังมีอยู่ หรือ จุดสูงสุดที่ สองพันสองร้อย เหรียญต่อออนซ์ในปลายปีนี้นะครับ ก็น่าจะยังมีอยู่ ดังนั้น กลยุทธ์การลงทุนต้องบอกว่า ให้ใช้กลยุทธ์ ตามแนวโน้มขาขึ้น ทยอยเข้าซื้อบริเวณแนวรับสำคัญที่บอกแล้ว แนวรับระยะสั้น สองพัน เหรียญต่อออนซ์ ระยะกลางพัน เอ่อ เอ่อ ไม่ ไม่ได้ แนวรับระยะสั้น หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อออนซ์ แนวรับระยะกลาง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือจุดสูงสุด จุดต่ำสุดเดิมเมื่อวานนี้เองอะครับ เมื่อวานนี้เอง หนึ่งแปดเจ็ดห้า ระยะกลาง หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนระยะสั้น น่าจะเป็นจุดที่นักลงทุนพอจะปลอดภัยในการเข้ารับนะครับ ก็หวังใจว่าในเชิงกลยุทธ์ นักลงทุนใน MTS Gold แม่ทองสุขจะเข้าใจแล้ว คราวนี้สิ่งที่อยากที่จะย้ำเตือนหรือฝากท่านนักลงทุนก็คือว่า ในสภาวะที่มีความผันผวนแบบนี้ค่อนข้างมากเนี่ย นั่นหมายความว่าความเสี่ยงทั้งในทิศทางขาขึ้น และทิศทางขาลงมีสูงมากครับ ในเชิงนักลงทุนเราเรียกว่า volatility index เมื่อ index ตัวนี้สูงมาก ในเชิงของนักลงทุนเนี่ย เราก็จะพยายามหา safety factors เยอะๆ การลงทุนในทองคำที่จะมี safety factor เยอะๆ ก็คือไม่ leverage เปรียบเสมือนกับเวลาท่านจะไปนั่งรถไฟเหาะ ท่านรู้ว่ามันหวาดเสียว มันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บท่านก็ต้องคาด safety belt ถ้าท่านกลัวมาก หนึ่งคือท่านต้องไม่ขึ้น แต่ถ้าท่านขึ้น ท่านก็ต้องมี safety belt ที่แข็งแรงและมั่นใจว่าปลอดภัย นั่นก็คือการที่ท่านต้องไม่ leverage มากนะ นี่ก็คือ safety belt โดยที่นักลงทุนอาจจะไม่ทราบนะ นักลงทุนในทองคำแท่งถ้าซื้อใช้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินเย็นๆ ไม่ใช่เงินกู้ ผมคิดว่าความต่ำความเสี่ยงต่ำสุดและถือว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดณขณะนี้ในการที่จะถือครอง ดีกว่าเงินสดครับ เพราะว่าเงินสดผลตอบแทนตอนนี้มันใกล้ศูนย์ ใกล้ศูนย์ โดยเฉพาะนักลงทุนที่ถือเงินเยอะๆเลยนะครับ ระดับร้อยล้านขึ้นไปเนี่ย ต้องบอกว่าสมัยก่อนฝากเงินยิ่งเยอะยิ่งได้ดอกเบี้ยสูงนะครับ สมัยนี้ฝากเงินยิ่งเยอะดอกเบี้ยยิ่งน้อยครับ กลับกันครับ มันไม่เหมือนแล้วโลกมันเป็นใบใหม่นะ ดังนั้นการที่จะได้เงินผลตอบแทนสูงและดี และค่อนข้างปลอดภัยในโลกยุคใหม่ก็เปลี่ยนเป็นทองคำซะ ซึ่งก็มีหลายสถาบันการเงินรวมทั้งธนาคารกลางของหลายๆประเทศยกตัวอย่างรัสเซียหรือตุรกี ก็เข้าถือครองทองคำเยอะขึ้น รวมไปถึงจีนด้วย แน่นอนตัวเลขพวกนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่ค่อยได้ประกาศ และมักจะประกาศหลังจากทำไปแล้วประมาณ สองสาม เดือนครับ มันไม่ได้ประกาศแบบนักลงทุนวันต่อวัน ดังนั้นการที่นักลงทุนจะไม่ leverage หรือไม่ใช้ margin สูงๆ ก็จะเป็นการปลอดภัย เพราะเราพบว่านักลงทุนหลายท่าน leverage ถึง สิบ เท่าเลย ส่วนใหญ่ก็ว่าได้ พอ leverage สิบ เท่าเนี่ยกะว่ามันขึ้นแน่ๆเลย ซัดเข้าไปเต็มเลยนะครับ บายเต็มพอร์ตเลย สิบ เท่า ไป buy ที่ตรงบริเวณตอนนั้นเอาว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ดูว่าเอ๊ะมันปลอดภัยนะ สมมุตินะ ปรากฏว่าเมื่อวานร่วงมา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า โดน call margin บางคนเติมไม่ทันจะถูก force close เอา อันนี้เห็นไหมครับว่า ในสภาวะแบบนี้ถ้าเราใส่ safety factor ให้สูงก็คือลด leverage ลดเงิน margin ลงมาเนี่ยถึงมันจะตกมาร้อยเหรียญเราก็จะไม่เป็นไรครับ ถ้าเรา leverage แค่เท่าเดียว ไม่เกินสองเท่าหรือคูณสองเนี่ยมันตกลงมาห้าหกสิบเหรียญท่านก็ยังค่อนข้างจะปลอดภัย หรือถ้าโดน call ก็นิดๆหน่อยๆมันก็ขึ้นกับระดับที่ท่านเข้าสู่ตลาดด้วย แน่นอนการลงทุนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ท่านจะรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ท่านยิ่ง leverage มากใช้ margin สูง ผมบอกหลายทีเลยว่าถ้าท่าน leverage ไม่ว่าจะกี่เท่าก็แล้วแต่ถือว่าท่านเริ่มมีความเสี่ยงและเป็นนักลงทุนระยะสั้น ถ้าท่านเป็นนักลงทุนระยะยาวท่านต้องใช้เงินเย็นและซื้อทองคำแท่งครับ แต่ถ้าท่านใช้ leverage เมื่อไหร่ ต้องบอกว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเท่าไหร่ที่ท่านใช้นะครับ ถามว่า เอ๊ะ บางคนมีเงินแต่ว่าไม่อยากซื้อทองคำแท่งเก็บ เพราะไม่มีที่เก็บที่เกียจเก็บ แน่นอนครับ MTS Gold แม่ทองสุก มีระบบซื้อแล้วออกเป็น paper ให้ บางคนเรียกว่าเป็น paper gold ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ย้ำนะครับว่าท่านต้องทำกับ MTS Gold แม่ทองสุกเท่านั้นที่มีความมั่นคง มีระบบมีทุกอย่างที่ตรวจสอบเช็คได้ ท่านก็จะสามารถซื้อทองคำแท่ง ฝากเป็น paper ไว้ แล้วจะขายเมื่อไหร่ ท่านก็สั่งขายได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาหาที่เก็บ เพราะเดี๋ยวนี้ safe box ของธนาคารก็หายากเหลือเกินครับ หายากเหลือเกินแล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะเต็มหมดทุกแห่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการอีกบริการหนึ่งที่ MTS Gold มอบให้กับนักลงทุนทองคำทั้งหมด สามารถครับ ซื้อทอง สิบล้าน ยี่สิบล้าน สิบล้านเดี๋ยวนี้ก็เป็นทองแค่ห้ากิโลเอง ยี่สิบล้านก็ทองแค่สิบกิโล ทองสิบกิโลท่านเชื่อไหมครับ มันเท่ากับโทรศัพท์ iPhone สิบ เครื่องครับ ความหนาหรือไซส์ใกล้เคียงกันเลย ขนาด iPhone สิบ เครื่องก็เท่ากับทองคำแท่ง สิบกิโล เก็บง่าย นะฮะเพียงแต่ว่า ก็ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจในทุกบริบท และ MTS Gold เราก็มีทองทุกประเภทหลายคนถามนะครับ มีทองเก้าหกห้าไหม ทองเก้าหกห้าของ MTS Gold เราจำหน่าย มี Market Share สูงที่สุดในประเทศครับ เป็นตราฉัตรบางคนอาจจะไม่ได้สังเกต เป็นตราฉัตรแล้วก็คำว่า MTS Gold นะฮะ ถ้าก้อนใหญ่ก็จะมีแม่แม่ทองสุกบ้าง แต่ถ้าก้อนทั่วไปเราก็ไม่ได้พิมพ์ภาษาไทย ฉะนั้นท่านมั่นใจได้ครับว่าทองเรา เป็นทองที่ได้มาตรฐาน ที่ โลกยอมรับด้วยนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทย เพราะตอนนี้เราเป็นผู้ส่งออกทองคำรายใหญ่ของประเทศ เราส่งทองเก้าหกห้าไปฝรั่งรับครับ อันนี้ยืนยัน มีองค์กรมีเฟิร์มสถาบันที่รับ ให้การรับรอง รวมทั้งเรายังมีโรงงานที่สกัดทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า คือทองเก่าที่ตอนนี้เรารับซื้อมหาศาลมากจากร้านทองทุกแห่ง ทุกจังหวัด ถ้าท่านไม่รู้ว่าจะได้ราคาที่ไหนดีได้เงินสดพร้อมไหม คำตอบคือแม่ทองสุกดิโอลด์สยามครับ ถ้าซื้อขายเยอะๆมาที่ดิโอลด์สยาม ฝั่งถนนพาหุรัตน์แม่ทองสุกเราอยู่ตรงนี้มา ยี่สิบแปด ปีเต็มแล้วครับ ยี่สิบแปด ปีเต็ม แต่ว่าประวัติของแม่ทองสุกคือทั้งหมด หกสิบหก ปีแล้วครับ ปีนี้เข้าปีที่ หกสิบหก แต่อยู่เฉพาะที่ดิโอลด์สยามเนี่ย ยี่สิบแปด ปี อยู่วงเวียนใหญ่มา นานเตตั้งแต่ผมยังเด็กๆเล็กๆเลย ครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ แม่ทองสุก MTS Gold เรา เป็นผู้ให้บริการครบวงจรทุกด้าน ในการลงทุนทองคำ ทองคำแท่ง ทอง paper ทอง Gold Future โบรกเกอร์ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โบรกเกอร์ในตลาด ซี เอ็ม อี โบรกเกอร์ Membership ในตลาดเซี่ยงไฮ้ Gold Exchange และ ซี เอ็ม อี ครับ Member ฉะนั้นตรงนี้ ท่านก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น กับการดำเนินการและการบริหารงานของเรา ภายใต้ umbrella ของบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนั่นเองครับ หวังใจว่าท่านนักลงทุนตรงนี้ก็จะติดตาม Facebook Live กดแชร์กดไลค์กันมาได้นะครับ คอมเมนต์ผ่านทีมงานเราก็จะพยายามปรับปรุง การวิเคราะห์ เราก็จะมาวิเคราะห์ให้ท่านฟัง อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็หวังใจว่าสามารถ ทำกำไรและโชคดีปลอดภัยในการลงทุน สวัสดีครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆในเรื่องของการลงทุนทั้งสภาวะของทองคำไทยค่ะแล้วก็ในเรื่องของราคาทองคำตลาดโลกนะคะที่ปรับตัวลดลงมาค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ด้วยกันก่อนค่ะจะมาแนะนำนะคะว่าหากใครที่เข้ามารับชมรับฟังรายการดีๆของเราไม่ทันแบบนี้นะคะก็จะสามารถรับชมได้ที่ไหนบ้างค่ะ ช่องทางแรกนะคะที่ทุกคนดูกันอยู่ตอนนี้ก็คือ Facebook MTS Gold นั่นเองค่ะโลโก้ของเรานะคะมีตาชัดด้วยนะคะก็สามารถเข้ามาที่ Facebook MTS Gold ได้ค่ะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะรับชมรายการไม่ทันก็จะมีติดตามได้ใน YouTube นะคะเอ่อ MTS Gold Group นะคะ search มาก็สามารถดูรายการ rerun หรือว่าโฆษณาเทคนิคการลงทุนย้อนหลังต่างๆได้นั่นเองค่ะ ดังหน้าจอที่ปรากฏอยู่นะคะแล้วก็ลำดับต่อมาค่ะจะเป็นส่วนของเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที เอส โก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะในช่วงที่สภาวะราคาผันผวนแบบนี้นะคะก็อยากจะแนะนำเว็บไซต์เพื่อการลงทุนของเราค่ะในการติดตามข่าวสารและบทวิเคราะห์ประกอบการลงทุนค่ะเมื่อเข้าสู่เว็บไซต์นะคะสามารถดูได้สองส่วนค่ะส่วนแรกจะเป็นเมนูด้านบนนะคะแล้วก็ เลื่อนลงมาค่ะก็จะเจอ session ที่เราแบ่งให้นะคะเห็นชัดเจนค่ะมีข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวทองคำข่าวเศรษฐกิจข่าวหุ้นนะคะก็สามารถเลือกติดตามข่าวสารกันได้อย่างใกล้ชิดค่ะนอกจากนี้เรายังมีบทวิเคราะห์ประกอบด้วยนะคะให้อ่านกันได้ฟรีๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบทวิเคราะห์ราคาทองคำอย่างเช่นของวันนี้นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตัวอย่างกันค่ะ เมื่อเข้ามานะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้แนะนำเรื่องของบทวิเคราะห์นะคะแนวรับแนวต้านไม่ว่าจะเป็น Gold Spot นะคะ Gold Online Futures นะคะ Comex Gold ค่ะแล้วก็มีในส่วนของ Gold Futures ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ ด้วยนะคะว่าวันนี้แนะนำทำกำไรยังไงแล้วก็มีเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนนะคะมีกราฟประกอบแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อกลับมาที่นี่นะคะนอกจากบทวิเคราะห์ราคาทองคำแล้วนะคะยังมีในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures นะคะแล้วก็ Global Futures ที่จะเป็นบทวิเคราะห์ตัวของสินค้าตลาดต่างประเทศมาในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะนอกจากนี้ค่ะสิทธิประโยชน์อีกหนึ่งอย่างนะคะเมื่อนักลงทุนเข้าถึงเว็บไซต์ของ MTS Gold ค่ะก็จะสามารถรับชมนะคะตารางสัมมนาได้ฟรีๆเลยค่ะซึ่งจะอยู่ที่เมนูด้านบนนะคะเลือกที่มุมนักลงทุนค่ะแล้วก็เลือกที่อบรมสัมมนานั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้นักลงทุนค่ะไม่พลาดในเรื่องของอ่าการ ฝึกทักษะด้านการลงทุนนะคะในหัวข้อต่างๆกับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะก็จะมีเรื่องของเวลาบอกวันที่บอกแล้วก็สถานที่บอกนะคะแนะนำว่ารีบลงทะเบียนนะคะเพราะว่าถ้าเต็มแล้วเต็มเลยค่ะในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับยังไงก็ขอฝากนะคะรายการ Smart Go นะคะ by MTS Gold ซึ่งจะมาทุกวันทำการแรกของสัปดาห์ค่ะแล้วก็วันที่ราคาค่อนข้างผันผวนอย่างหนักแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามค่ะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook MTS Gold ยังมีบริการต่อนะคะในส่วนของรายการ MTS Live by MTS Gold นั่นเองค่ะ ในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบ นาทีนะคะ และพิเศษค่ะวันนี้นะคะ ในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปค่ะ ติดตามรับชมการสัมภาษณ์ของคุณณัฐพงษ์หิรัญยศิรินะคะ ประธานฝ่ายบริหารของ MTS Gold เกี่ยวกับทิศทางทองช่วงค่ำวันนี้นะคะ ในรายการ ที เอฟ อี เอ็กซ์ Night Trade นะคะ ของช่อง Facebook อ่า ที เอฟ อี เอ็กซ์ Night Trade นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝาก สาม รายการนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามกันในวันนี้ สวัสดีค่ะ